บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน เดือนตุลาคม รัฐจ่าย ห้าร้อย บาท วันไหนกันแน่ เพจดังกางกำหนดการโอนเงิน ห้าร้อย บาท เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนตลอด สาม เดือน เดือนตุลาคมถึงธันวาคม หกสาม จากกรณีที่ประชุมครม.อนุมัติงบประมาณราว สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เพื่อเพิ่มกำลังการซื้อและการบริโภคภายในประเทศ ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ด้วยการจ่ายเงินอุดหนุนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าร้อย บาท เป็นเวลา สาม เดือน เดือนตุลาถึงธันวาคม หกสาม นั้น ล่าสุด เพจ เฟซบุ๊ก สวัสดิการข่าว สี่จุดศูนย์ โพสต์ข้อความถึงกำหนดการโอนเงิน ห้าร้อย บาท ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน โดยมีเนื้อหาดังนี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนจะได้รับเงิน สองร้อยถึงสามร้อย บาท ใช้รูดซื้อสินค้าเหมือนเดิม ส่วนอีก ห้าร้อย บาท ที่รัฐจะเพิ่มให้นั้นจะโอนเข้าภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ เนื่องจากเป็นพรก.กู้เงินจึงติดขั้นตอนไม่ทันในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะคะ สำหรับกำหนดการวันโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนในเดือนตุลาคมถึงธันวาคม หกสาม ได้แก่ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม โอนเงินเข้าบัตรรูดซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาท สิบห้า ตุลาคม หกสาม โอนเงินเข้าบัตรรูดสินค้าเพิ่ม ห้าร้อย บาท หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม โอนเงินเข้าบัตรรูดซื้อสินค้ารวม เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท หนึ่ง ธันวาคม หกสาม โอนเงินเข้าบัตรรูดซื้อสินค้ารวม เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาท สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนที่จะได้รับเงิน เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนั้น จะถูกแบ่งออกรายได้ต่อปีดังนี้นะคะ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี จากเดิมได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐ สามร้อย บาท จะได้เพิ่มอีก ห้าร้อย บาท เท่ากับได้ แปดร้อย บาท ผู้ถือบัตรที่มีรายได้อยู่ที่ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท จากเดิมได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐ สองร้อย บาท จะได้เพิ่มอีก ห้าร้อย บาท เท่ากับได้ เจ็ดร้อย บาท ที่สำคัญนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน จะได้รับเงิน ห้าร้อย บาท เป็นเวลา สาม เดือน รวม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งเงินดังกล่าวไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และไม่สามารถทบเงินไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ และนี่ก็เป็นข่าวสารการอัปเดตจากทางช่องนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ